สวัสดีครับแฟนๆ รายการตรงประเด็นทางตรงไปตรงมาทีวี เช้าวันนี้เราพบกันนะครับตรงประเด็นวันนี้อาจจะคุยการเมืองบ้างคุยสาระของคดี นะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์นะบางครั้งการมองบางเรื่อง นะฮะบางปัญหาอาจจะมองผิดมองถูกและผลกระทบนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติได้เช่นเดียวกันเอาละแต่ยังไงแรกก่อนเราจะไปสู่ประเด็นในหัวข้อวันนี้นะครับจริงๆวันนี้ผมอยากจะคุยเรื่องคดีอุ้มบุญเรามองอีกมุมหนึ่ง นะว่าในคดีอุ้มบุญนั้นเนี่ยนะครับมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวมีผลกระทบต่อ รัฐบาลระหว่างไทยกับจีนอย่างไรหรือไม่บังเอิญมีโอกาสได้ไป คุยกับผู้ต้องหาในคดีอุ้มบุญ ก็จึงอยากจะเอามาพูดมาคุยในรายการนะครับอย่างน้อยๆประกอบในการตัดสินใจของฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมือง นะในการที่จะต้องพิจารณานะครับว่าเอ๊ะ การที่เราดูสื่อมากๆนะประโคมข่าวมากๆนะครับเป็นคดีที่เรียกว่าการค้ามนุษย์ข้ามชาติแต่ถ้าเราไปมีโอกาสได้คุยกับเขาอีกมุมหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไร ผมมีโอกาสได้คุยกับผู้ต้องหารายหนึ่งในคดีอุ้มบุญนะครับซึ่งเป็นคดีอุ้มบุญนั้นจะมีผู้ต้องหาอยู่หลายคน และคนหนึ่งนั้นนะครับเป็นคนที่เคยทำบริษัททัวร์วันนี้ก็ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่ แล้วก็ไม่ได้รับการประกันตัวก็มีโอกาสได้เป็นแต่เดิมเคยคิดว่าเอ๊ะนะครับในคดีอุ้มบุญนี้ดูจากข่าวนะ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะคดีอุ้มบุญเนี่ยถ้ามาหาให้ผมช่วยผมจะไม่ช่วยนะ ไอ้นี่คือความรู้สึกแท้ๆแต่เดิมของผมแต่ปรากฏว่าเอ้าอยู่ดีๆมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับมีคนแนะนำบอกว่ามาช่วยเขาหน่อยเถอะเนื่องจากว่า สิ่งที่เป็นข่าวนั้นนะครับมันไม่ใช่ นะฮะเอาละผมก็ยังบอกว่าเอาผมก็ไม่ตัดสินใจหรอก แต่ขอได้มีโอกาสได้คุยกับเขาหน่อยได้ไหมว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร นะครับจริงๆเรื่องทางคดีปกติเราจะไม่ค่อยเอามาคุยกัน แต่บางครั้งก็มีความจำเป็นต้องคุยเนื่องจากว่ามันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมีเกี่ยวกับรายได้ของประเทศ ถ้ารัฐบาลตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดนะครับหรือว่าการดำเนินคดีนั้นไม่เป็นไปตามหลักของพยานหลักฐานที่แท้จริงความรู้สึกที่มีต่อประเทศไทยนั้นก็อาจจะเสื่อมลงไปได้ ผมมีโอกาสได้คุยกับผู้พิพากษาที่เดินทางมาจากประเทศจีน นะครับเขาก็งงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะประเทศไทยเป็นอย่างนี้หรือคือกรณีผู้ต้องหาเอารายหนึ่งกันแล้วกันบางรายเราไม่พูดถึงรายที่ผมอาจจะ ได้มีโอกาสได้คุยคือเป็นผู้ ในคนจีนสองคนที่คนหนึ่งเป็นน้องสาวอีกคนหนึ่งเป็นพี่สาวพี่สาวทำบริษัททัวร์ นะครับสิ่งหนึ่งที่ได้รับรู้ก็คือบอกว่าเขาทำบริษัททัวร์มาคนจีนเนี่ยนะครับตามกฎหมายจีนแต่เดิมเนี่ยเขาให้มีลูกได้แค่คนเดียว แต่ภายหลังนะครับจีนก็แก้กฎหมายบอกว่าให้สามารถมีลูกได้2คน ประเด็นปัญหาของคนจีนก็คือว่าคนจีนโดยส่วนมากแล้วเขามีความเชื่อว่าเขาจะต้องมีลูกผู้ชายเพื่อสืบวงศกุล นั่นก็หมายความว่าคนจีนนะครับ บางครอบครัวนะครับที่เขามีลูกคนแรกเป็นผู้หญิง เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ พอ คนที่สองเขาต้องมั่นใจว่าเขาจะต้องเป็นลูกผู้ชาย วิธีการที่ดีที่สุดคือเขาต้องมั่นใจให้ได้ว่าลูกคนที่สองเขานั้นจะต้องเป็นผู้ชาย นะ แล้วเขาก็มองว่าวงการแพทย์ในปัจจุบันนะครับที่มองแล้วเนี่ยเขายังเชื่อว่าสามารถทำได้คือประเทศไทย เขาก็เลยเดินทางเข้ามาประเทศไทยกัน เพื่อจะมาทำกิฟต์หรือว่าเด็กในหลอดแก้ว นะ คือพูดง่ายๆมาใช้ในวงการแพทย์ไทยเพื่อจะให้ลูกสองเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าลูกคนที่สองนั้นเขาต้องเป็นผู้ชาย นี่คือสาเหตุของการที่มีทัวร์นะครับมาใช้วงการแพทย์ในประเทศไทย ถ้าผมมองว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ เขาผิดตรงไหนเหรออันน่าคิดนะครับกับมาตรการที่ผมเห็น อะไรกองปราบปรามที่เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ไปตั้งข้อหาร้ายแรงโอ้โหค้ามนุษย์ข้ามชาติอะไรทำนองนี้ผมก็มีความรู้สึกแต่เดิมผมก็มีความรู้สึกคล้อยตามนะแต่พอเรามีโอกาสได้สัมผัสได้มีการได้พูดคุยนะครับและข้อเท็จจริงจากตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยเราเริ่มเข้าใจว่าบางอย่างเนี่ยนะครับต้องระวังเหมือนกัน นะครับต้องระวังเหมือนกันสำหรับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเรานะครับหลายคดีนะครับที่บุกจับโอ้โหใช้คนเป็น10ใช้คนเป็นร้อยแต่สุดท้ายก็ปรากฏว่าคดีนั้นศาลยกฟ้องแต่ความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวผู้ทำธุรกิจเกิดขึ้นกับประเทศชาติท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะคดีทัวร์ศูนย์เหรียญ นะครับโอ้โหแต่เดิมคนจีนมาเที่ยวประเทศไทย นะครับรัฐบาลก็ออกมาพูดว่าโอ้ยทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยนะเข้ามาประเทศไทยประเทศไทยไม่ได้อะไรแต่ความจริงแทนที่จะมองตัวเองว่าเมื่อเขาเข้ามาประเทศไทยแล้วเนี่ยเราจะมีมาตรการอย่างไรถึงจะได้ตังค์จากเขานี่คือความคิดของรัฐบาล นะครับพอไปฟังอย่างนี้ปั๊บโอ้ยไม่ได้อะไรก็ต้องตัดขาดดิ นะครับก็คือบุกจับคดีทัวร์ศูนย์เหรียญท่านผู้ชมคงจำได้ และสุดท้ายเขาเจ๊งระเนระนาดกันนะครับหมดกันเป็นหลายพันหลายเป็นเรียกว่าหลักพันหลักหมื่นล้าน และวันนี้ก็เป็นผลกระทบหนึ่งที่คนจีนเข้าไทยน้อยอันนี้ยังไม่รวมถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแก้ปัญหาที่จังหวัดภูเก็ตเลยนะครับกระบวนการคิดเหล่านี้มันทำให้เราบางครั้งนะครับรัฐบาลต้องกลับมาทบทวนนะครับว่ากระบวนการทางกฎหมายกระบวนการเพื่อ การทำงานบางอย่างซึ่งเราอาจจะมองว่านี่คือการค้ามนุษย์ข้ามชาติแต่ถ้าเราไปฟังเขาจริงเขาเนี่ยแบบตรงไปตรงมาเนี่ยเราต้องเข้าใจอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะหยิบยกมาไม่ใช่หรอกครับถ้าเราสามารถช่วยประเทศชาติบ้านเมืองเราได้ให้ การท่องเที่ยวนะเข้ามาประเทศไทยเราได้มากเราก็ดีใจเนื่องจากว่ารายได้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นลำดับต้นๆของประเทศในการที่จะให้ GDP ดีขึ้นนะครับ20-40% ละทีเดียวของรายได้แต่ถ้าเราไปสกัดกั้นโดยกระบวนการบางอย่าง นะครับซึ่งมันเป็นปัญหา ในทางกฎหมายอยู่แต่ผมก็มองนะกรณีที่สามีภรรยาเขาเข้ามาในประเทศไทยแล้วเขามาทำกิฟต์เนี่ยเขาไม่ผิดอยู่แล้ว นะครับแต่ว่า ส่วนหนึ่งนะครับที่เขาทำจริงอันนั้นก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายแต่ถ้าส่วนที่เขาไม่มีความผิดและพิจารณาด้วยพยานหลักฐานแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องให้โอกาสนะครับในการต่อสู้คดีวันนี้ปรากฏว่าคนที่เขาไม่ผิดนะครับยังถูกควบคุมตัวอยู่นะครับยังไม่ให้ประกันว่าเกรงว่าจะหลบหนีทั้งนั้นที่เป็นคน สัญชาติไทยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับในทางกฎหมายที่อยากจะเอามาพูดมาคุยเอามาฝากกันเป็นประเด็นในทางคดีเอาละครับนี่ก็เรื่องหนึ่งเรื่องที่สองในเรื่องของคดีก็คือว่า คดีกรณีที่มีการ ศาลได้ตัดสินลงโทษคุณธาริศเพ็งดิษฐ์ นะในกรณีที่แต่เดิมเนี่ยนะครับมีการชุมนุม ใช่ไหมครับมีการชุมนุมกันตั้งประมาณปีเท่าไหร่นะน่าจะเป็นปี53หรือเปล่านะครับแล้วก็ ครั้งแรกคุณธาริศเพ็งดิษฐ์เนี่ยบอกว่าเอาการชุมนุมเนี่ยนะครับเป็นการทำหน้าที่ผู้ชุมนุมผิดตอนหลังก็มีการเปลี่ยนบอกว่าเอาละครับ คุณสุเทพเทือกสุบรรณผิด กับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผิดก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาในข้อหาจ้า เขาเรียกว่าเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลน่ะปรากฏว่าศาลตัดสินมาลงโทษคุณธาริศเพ็งดิษฐ์เอาละประเด็นนี้เป็นรายละเอียดซึ่งผมจะไม่ลงแต่ผมจะลงอยู่ประเด็นก็คือว่ากระบวนการใช้กฎหมายที่เขาเรียกว่า slap law คือการใช้กฎหมายปิดปากอันนี้อันตรายอยากจะย้ำนะครับจริงก็พยายามออกหลายครั้ง เจ้าที่บ้านเมืองมักจะใช้กฎหมายในการปิดปากประชาชนในการแสดงออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้มาตรา 116 คือพรบความมั่นคงอันนี้ก็ยังต้องย้ำกันต่อไปผมเชื่อว่านะครับคำพิพากษาเรื่องนี้อาจจะเป็นอุทาหรณ์ได้ซ้ำไปอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใคร นะครับจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองในการที่ไปกล่าวหาผู้บริสุทธิ์ คือความผิดที่ไม่ครบองค์ประกอบตามกฎหมายแต่ไปตั้งข้อกล่าวหา นะครับไปสร้างข้อกล่าวหาเพื่ออะไรเพื่อแค่ยับยั้งหรือหยุดการกระทำที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเท่านั้น อันนี้คือเจตนาที่ไม่สุจริตและเรียกมาตรา 157 จะเข้ามาใกล้ คดีก่อการร้ายนะครับของกลุ่มคนที่เรียกว่าแต่เดิมเป็นคนเสื้อแดง นะครับปัจจุบันยังค้างคาอยู่ในศาลคดียกฟ้องไปก็มี ผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะครับกลุ่มคนที่ถูกกล่าวหาและองค์ประกอบไม่ครบตามกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกล่าวหาในยุคของคสช.
นะฮะที่ใช้พันเอกคนหนึ่ง นะครับที่แจ้งความก็เรียกว่าทั่วประเทศทั้งหมดโอ้โหไม่รู้กี่คดีอันนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ในการที่อาจจะมีโอกาสฟ้องกลับกันจึงอยากฝากไปยังเจ้าที่บ้านเมืองว่า ถ้าเราจะให้บ้านเมืองเราสงบกระบวนการใช้กฎหมายนั้นเราจะต้องใช้อย่างตรงไปตรงมาและตีความโดยเคร่งครัด อย่าไปตีความในลักษณะของการกลั่นแกล้ง นะครับหรือว่าต้องการปิดปากในทางกฎหมายหรือ slap law โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับซึ่งเขาใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญอย่าไปใช้วิธีการกลั่นแกล้งซึ่งรัฐบาลชุดนี้มักจะชอบใช้และได้ใช้มาตั้งแต่การยึดอำนาจ และก็ติดมาโดยตลอดนะครับปัจจุบันก็ยังขู่ฟอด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 การคุกคามต่างๆอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะคุยกันแบบตรงไปตรงมาหรือตรงประเด็นนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือความห่วงใยของพี่น้องประชาชนในกรณีโควิด -19 หรือโควิด -19 นะครับโควิดโคโรนาโควิดอู่ฮั่นอะไรตรงนี้นะครับก็เป็นโรคหนึ่งอยากจะฝากในประเด็นแบบตรงไปตรงมาก็คือว่า วันนี้นะครับถ้าเราดูข่าวปรากฏว่าที่จีนเขาจะเปิดเผยว่าจริงๆแล้วโควิด -19 นั้นไม่ได้ มีผลต่อปอดเพียงอย่างเดียวปรากฏว่าไปถึงม้ามไปถึงหัวใจและก็เสียชีวิตผมอยากจะให้แพทย์นะครับออกมาระบุให้ชัดเจนว่าโควิด -19 นั้นเนี่ยกับผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นนั้นคืออะไรบ้างคุณต้องชัดคุณอย่าปิด 2 กระบวนการที่มันสามารถติดต่อได้จริงนั้นมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราบอกว่าโควิด -19 ติดต่อโดยทางการสัมผัส นะครับเนื่องจากว่ามันมีปลอกหุ้มมันเจอน้ำมันก็ละลายได้นะครับปิดจมูกนะฮะแต่ในขณะเดียวกันบอกให้ใส่หน้ากาก เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องให้ชัดเจนว่าสรุปแล้วนะครับการติดต่อของโควิด -19 นั้นมันผ่านด้วยวิธีใดนี่คือการพูดความจริงนะครับประชาชนเขาจะได้ป้องกันถูกนะถ้าบอกว่าเอาละมันสามารถติดต่อกันทางระบบหายใจก็ต้องระบุว่าคุณควรอยู่ห่างขนาดไหนหรือห่างใกล้ชิดขนาดไหนนะครับมันถึงจะติดมันถึงจะไม่ติดนะผมอยากให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นออกมาพูดให้ชัดเจน นะครับออกมาพูดให้ชัดเลยว่านะครับโควิด -19 ถ้าเราจะป้องกันต้องมีมาตรการเด็ดขาดอย่างไรนะครับแล้วก็วันนี้ยังเป็นปัญหาก็คือว่าคนที่เข้าประเทศไทยปรากฏว่า อะไรเขากักเฉพาะคนไทย นะ14 วันแต่คนต่างชาติเข้ามาประเทศไทยไม่ได้กักแล้วมันจะตรงไหนทำไมต้องไปกักคนไทยนะครับเอาผมเห็นด้วยกับการกักนะครับว่าเนื่องจากว่ามันจะอาจจะมีผลกระทบได้แต่ต่างชาติมา เราไม่ได้กักนะถ้าเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นระบาดในประเทศไทยมากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้รับรองครับประเทศไทยวันนี้ จะเรียกว่า จะล่มเลยทีเดียวอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมวันนี้กสิกรไทยออกมาบอกแล้วว่า GDP ณเวลานี้นะครับของประเทศไทยอยู่ที่ 0.5 เท่านั้นเอง ซึ่งจะเรียกว่าแทบจะเป็นศูนย์อาจจะติดลบด้วยซ้ำไป ถ้ามาตรการในเรื่องเหล่านี้ของรัฐบาลไม่ชัดเจนนะครับบวกกับความรู้ความสามารถของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการบริหารประเทศ บวกกับระบบการปกครองที่เราบอกว่าประชาธิปไตยแต่จริงๆแล้วก็ยังเป็นการสืบทอดอำนาจอยู่ หลายๆเรื่องบวกรวมกันบวกโควิด บวกเศรษฐกิจโลก บวกภาวะผู้นำของประเทศไทย บวกครม.ในประเทศไทย ซึ่งครม.แม้กระทั่งคนอยู่ในขบวนการยาเสพติดก็ยังมาเป็นรัฐมนตรีได้อันนี้คือความเชื่อมั่นของต่างประเทศที่เขามีต่อประเทศไทยว่าจะมีหรือไม่หลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้นะครับล้วนแล้วมีผลกระทบต่อประชาชนคนไทยทั้งสิ้น แม้กระทั่งโครงการนะครับวันนี้ครม.บอกว่าจะอนุมัติงบนะครับหรือเสนออนุมัติงบ 100,000 ล้านแจกให้กับประชาชนคนจนนะครับคนละ 1,000 ถึง 2,000 บาทใช้งบถึงประมาณ 100,000 ล้านเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็พูดกันทุกวัน ปัญหาก็คือว่ากระตุ้นได้จริงหรือไม่คำตอบในความเห็นของผมนะครับคือยาก ถ้าคุณมาใช้มาเนี่ยเกือบแสนล้านขนาดไม่มีโควิด -19 คุณยังมีปัญญาในการแก้ปัญหาเลย เศรษฐกิจมันยังไม่ได้กระตุ้นเลยแจกก็เกือบแสนแสนเหมือนกันละรวมชิมช็อปใช้รวมต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นหลักแสนล้านเหมือนกันแต่ปรากฏว่า GDP ก็ลดลงลดลงประชาชนยากจนลง นะครับรายได้ตกต่ำลงจนไม่มีอันจะกินแต่วันนี้คุณบอกว่าสามารถอนุมัติแสนล้านกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นอันนี้ก็ต้องฝากกันไปเพราะเงินงบประมาณของแผ่นดินเงินภาษีอากรนั้นเราควรใช้อย่างสมประโยชน์แล้วก็ต้องได้ประโยชน์จริงๆไม่ใช่คิดแบบรัฐบาลสืบทอดอำนาจนะครับคิดง่ายๆคิดตื้นๆบางคนบอกว่าเป็นคนสิ้นคิด นะครับเพราะคิดไม่เป็นคิดเหนือคิ้วไม่ได้นะคิดได้อย่างเดียวคือคิดชั้นเดียวคิดชั้น2ชั้น3คิดแก้ปัญหายากนะครับอันนี้ก็เป็นพูดกันแบบตรงประเด็นนะครับเพื่อหวังดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองทั้งสิ้นจึงเขียนหัวข้อวันนี้มุมใหม่ว่าอีกมุมหนึ่งของคดีอุ้มบุญอันนี้ฝากกันไว้แต่แรกอยากจะฝากไปยังส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะอาจจะเป็นขออภัยนะครับอาจจะต้องพูดถึงศาลเลยทีเดียวการไม่ให้ประกันตัวนั้นเนี่ยนะครับมันก็ ถ้าเราไปมองว่าเขาจะหลบหนีอย่างเดียวอาจจะมามองหน้าเดียวกันหรือเปล่าต้องดูข้อเท็จจริงด้วยอันนี้ก็ต้องดูนะครับอันนี้ต้องพูดตรงไปตรงมาเพราะว่าผมมีโอกาสได้คุยกับผู้ศึกษาจากประเทศจีนเขาเดินทางมาแล้วก็คุยกันเรื่องนี้อยู่พอสมควรมันเป็นอย่างนี้หรือประเทศไทยระบบกล่าวหาประเทศไทยเป็นอย่างนี้หรือของเขาเป็นคอมมิวนิสต์ยังไม่ถึงขนาดนี้นี่คือคำพูดของเขาที่เขาพูดออกมาอันนี้ก็ฝากไปยังผู้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับวันนี้ตรงประเด็นขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้กรุณาติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เย็นนี้นะครับเราพบกันช่วงของตรงไปตรงมานะครับประเด็นเศรษฐกิจสังคมและการเมืองครับสวัสดีครับ